ศาสตร์ของประเทศไทย ช่วงแรกๆ นักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่าชาวไทยเริ่มอพยพมาจากภาคใต้ของจีนเมื่อต้นคริสต์ศักราช ในตอนแรกพวกเขาได้ก่อตั้งนครรัฐจำนวนหนึ่งขึ้นในบริเวณที่ปัจจุบันคือภาคเหนือของประเทศไทย เช่นเชียงแสนเชียงรายและเชียงใหม่แต่เมืองเหล่านี้ไม่ได้แข็งแกร่งเพียงพอที่จะสร้างอิทธิพลนอกพื้นที่โดยรอบได้มากนัก ต่อมา ชาวไทยได้อพยพไปทางใต้สู่ที่ราบภาคกลางอันกว้างใหญ่และอุดมสมบูรณ์ และขยายการปกครองไปยังคาบสมุทรอินโดจีนส่วนใหญ่ อย่างไรก็ตามการค้นพบทางโบราณคดีเมื่อไม่นานมานี้รอบๆหมู่บ้านบ้านเชียงทางตะวันออกเฉียงเหนือชี้ให้เห็นว่าอารยธรรมยุคสำริดที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเจริญรุ่งเรืองในประเทศไทยเมื่อประมาณ 5,000 ปีก่อน ประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ยุคสุโขทัย คศศาลา 1238 ถึง 1438 สุโขทัยเป็นอาณาจักรแห่งแรกของไทย ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศศาลา 1781 โดยเจ้าเมืองไทยสองคนคือขุนบางกลางเทาศรีอินทราทิตอ และขุนผาเมืองซึ่งก่อกบฏต่อต้านขอมและได้มอบเอกราชให้แก่ภูมิภาคนี้ ยุคสุโขทัยเป็นยุคที่รุ่งเรืองที่สุดของประเทศไทย ได้รับเอกราชในปีพ.ศศาลา 1781 และขยายอิทธิพลอย่างรวดเร็วยุคสุโขทัยถือเป็นยุคทองของวัฒนธรรมไทย ในช่วงเวลาดังกล่าวในประวัติศาสตร์ ทุกคนอาจกล่าวได้ว่า มีปลาในน้ำมีประวัติศาสตร์ของประเทศไทยและมีข้าวในทุ่งนา พรมแดนสุโขทัยทอดยาวจากลำปางทางเหนือไปจนถึงเวียงจันทน์ในประเทศลาวในปัจจุบัน และไปจนถึงคาบสมุทรมาเลทางตอนใต้ ในช่วงเวลาดังกล่าวชาวไทยได้พัฒนาความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับประเทศเพื่อนบ้าน โดยได้ซึมซับอารยธรรมต่างๆที่ตนได้ติดต่อด้วยชาวไทยได้อนุรักษ์และส่งเสริมวัฒนธรรมของตนในประเทศจีน เครื่องปั้นดินเผาเข้ามามีบทบาทในงานศิลปะของไทย และการค้าขายอย่างกว้างขวางกับกัมพูชาและอินเดียก็เกิดขึ้น หลังจากการสิ้นพระชนม์ของขุนผาเมืองในปีคศศาลา 1279 พ่อขุนรามคำแหงพระราชโอรสองค์ที่ 3 ของพระศรีอินทราหิตอขึ้นครองราชย์ภายใต้การปกครองของพ่อขุนรามคำแหง สุโขทัยได้พัฒนาความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับประเทศจีนเพื่อนบ้าน พ่อขุนรามคำแหงได้จัดระบบการเขียนที่กลายมาเป็นพื้นฐานขององค์การเขียน และต่อมาก็ได้พัฒนามาเป็นอักษรไทยสมัยใหม่ ประวัติศาสตร์ไทยสมัยอยุธยา คศศาลา 1351 ถึง 1767 อยุธยาซึ่งเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรไทย ก่อตั้งโดยพระเจ้าอู่ถังในปีคศศาลา 1350 อยุธยาก่อตั้งขึ้นจากแม่น้ำสามสายที่ไหลมาบรรจบกัน คือแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำป่าสักและแม่น้ำลพบุรีและล้อมรอบด้วยนาขั้นบันไดเห็นได้ชัดว่าเหตุใดภูมิภาคอยุธยาจึงถูกตั้งรกรากก่อนยุคนั้น เนื่องจากที่ตั้งดังกล่าวมีข้อได้เปรียบทางภูมิศาสตร์และเศรษฐกิจหลายประการ กษัตริย์ไทยแห่งอยุธยามีอำนาจในศตวรรษที่ 14 และ 15 โดยพิชิตเมืองอู่ถังลพบุรีและอยุธยา พระเจ้าอู่ถังและรัชทายาทของพระองค์ขยายดินแดนกรุงศรีอยุธยา โดยเฉพาะไปทางเหนือสู่สุโขทัยและไปทางตะวันออกสู่นครวัดซึ่งเป็นเมืองหลวงของขอม การปกครองในระดับใหญ่ไม่สามารถรักษาไว้ได้เหมือนในสมัยพ่อขุนรามคำแหง สังคมในสมัยกรุงศรีอยุธยามีลำดับชั้นอย่างเคร่งครัด จากชนชั้นประชาชนประมาณ 3 ชนชั้น พระมหากษัตริย์เป็นผู้มีอำนาจสูงสุด ชนชั้นล่างสุดของลำดับชั้นทางสังคม คือสามัญชนและทาส ในช่วงต้นศตวรรษที่ 16 ชาวยุโรปเดินทางมากรุงศรีอยุธยา และมีการจัดตั้งสถานทูตโปรตุเกสในปีค.ศ. ศาลา 1511 ประเทศยุโรป ประเทศถัดไปที่เดินทางมาถึงกรุงศรีอยุธยาก่อนสิ้นศตวรรษที่ 16 คือสเปนเพื่อนบ้านที่มีอำนาจของโปรตุเกส ในช่วงต้นศตวรรษที่ 17 ชาวยุโรปสองประเทศทางเหนือได้แก่ดัชและอังกฤษ และฝรั่งเศสเดินทางมาถึงในปีค.ศ. ศาลา 1662 ในช่วงกลางศตวรรษที่ 16 อาณาจักรอิสระอย่างกรุงศรีอยุธยาและเชียงใหม่ตกอยู่ภายใต้การควบคุมของพม่า แต่ในช่วงปลายศตวรรษนี้ไทยสามารถยึดเมืองหลวงทั้งสองแห่งคืนมาได้ ในปีพ.ศ. ศาลา 2308 พม่าได้ยกทัพเข้าโจมตีกรุงศรีอยุธยาอีกครั้ง ครั้งนี้พม่าเกรงกลัวไทยทหารพม่าได้ทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง รวมทั้งวัดวาอารามตำราและประติมากรรมทางศาสนาหลังจากกรุงศรีอยุธยาถูกพม่ายึดครองภายใน 2 ปีพม่าก็ไม่สามารถยึดครองราชอาณาจักรได้ ในปีพ.ศ. ศาลา 2312 พระยาตากสินแม่ทัพของไทยได้สถาปนาตนเองเป็นกษัตริย์ พระองค์ปกครองจากกรุงธนบุรีเมืองหลวงใหม่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาตรงข้ามกับกรุงเทพมหานครประชาชนไทยได้กลับมาควบคุมประเทศอีกครั้ง และแยกย้ายกันไปปกครองในภาคเหนือและภาคกลางของประเทศไทย ในที่สุดพระเจ้าตากสินก็ได้สถาปนาพระองค์เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ต่อไป และทรงสั่งให้เสนาบดีที่ไม่เห็นด้วยกับค่านิยมทางศาสนาของพระองค์ถูกปลดและสังหาร สมัยกรุงธนบุรี พ.ศ. ศาลา 2310 ถึง 2325 หลังจากกรุงศรีอยุธยาล่มสลายพลเอกทักษิณแม่ทัพของกรุงศรีอยุธยาได้รวบรวมกองทัพผู้รักชาติเพื่อล้างแค้นให้ประเทศ พระองค์สามารถขับไล่กองทัพพม่าได้สำเร็จ หลังจากพม่าถอนทัพพระองค์จึงทรงสร้างเมืองหลวงใหม่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาและตั้งชื่อว่าธนบุรี สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงปกครองประเทศอย่างสงบสุขเป็นเวลา 15 ปี และทรงขยายความสัมพันธ์ทางการทูตกับต่างประเทศหลายประเทศ รวมทั้งจีนด้วยแต่น่าเสียดายที่สมเด็จพระเจ้าตากสินซึ่งทรงอุทิศพระชนชีพเพื่อปกป้องประเทศอันเป็นที่รักของพระองค์ กลับทรงเครียดจากสงครามมากขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดก็ทรงเสียพระทัยธนบุรีล่มสลายในปีพ.ศ. ศาลา 2325 เนื่องมาจากการรัฐประหารที่นำโดยพลเอกจักรี ความสำเร็จของพระองค์นำไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง และพระองค์ได้รับพระนามว่า มหาราช ประวัติศาสตร์ไทยสมัยรัตนโกสินทร์ พอพาน สศาลา 2325 ปัจจุบัน หลังจากสมเด็จพระเจ้าตากสินเสด็จสวรรคต พลเอกจักรีได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกของราชวงศ์จักรี คือรัชกาลที่หนึ่งซึ่งครองราชย์ระหว่างพ.ศศาลา 2325 ถึงพ.ศศาลา 2352 พระราชกรณียกิจแรกของพระองค์ในฐานะพระมหากษัตริย์ คือการย้ายราชธานีจากธนบุรีไปยังกรุงเทพมหานคร ข้ามแม่น้ำและสร้างพระราชวังรัชกาลที่สองพ.ศศาลา 2352 ถึง 2367 ทรงสืบสานการบูรณะที่เริ่มโดยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พ.ศศาลา 2367 ถึง 2394 ทรงเปิดความสัมพันธ์กับประเทศตะวันตกอีกครั้ง และพัฒนาการค้าขายกับจีนพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 พ.ศศาลา 2394 ถึง 2411 ซึ่งทรงเป็นที่รู้จักในนาม พระมหากษัตริย์และข้าพเจ้า ทรงทำสนธิสัญญากับประเทศต่างๆ ในยุโรป ต่อต้านลัทธิล่าอาณานิคม และสถาปนาประเทศไทยสมัยใหม่พระองค์ทรงนำการปฏิรูปทางสังคมและเศรษฐกิจหลายอย่างมาใช้ในรัชสมัยของพระองค์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ค.ศศาลา 1869 ถึง 1910 ทรงสืบสานประเพณีการปฏิรูปของพระราชบิดาโดยยกเลิกทาสและพัฒนาสังคม ประวัติศาสตร์สวัสดิการและระบบบริหารของไทย พระมหากษัตริย์วชิราวุธรัชกาลที่ 6 ค.ศศาลา 1910 ถึง 1925 ทรงริเริ่มการศึกษาภาคบังคับและการปฏิรูปการศึกษาอื่นๆ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ค.ศศาลา 1925 ถึง 1935 ประเทศไทยเปลี่ยนจากการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นการปกครองแบบมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญ พระมหากษัตริย์ทรงสละราชสมบัติในค.ศศาลา 1933 และพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ค.ศศาลา 1935 ถึง 1946 พระราชนัดดาของพระองค์ขึ้นครองราชย์แทน เมื่อการปกครองแบบประชาธิปไตยในค.ศศาลา 1939 ชื่อประเทศจึงเปลี่ยนจากสยามเป็นประเทศไทย จากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์สู่ระบอบประชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ การเมืองของประเทศไทยได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. ศาลา 2475 เมื่อกลุ่มปัญญาชนรุ่นใหม่ที่ได้รับการศึกษาจากต่างประเทศและซึมซับแนวคิดประชาธิปไตยแบบตะวันตก ได้ทำการรัฐประหารโดยไม่นองเลือด และเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงระบอบประชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญอย่างสมบูรณ์ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 7 ทรงตั้งปณิธานว่าจะหลีกเลี่ยงการนองเลือด จึงทรงยอมยกเลิกระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์และโอนอำนาจไปสู่ระบบการปกครองภายใต้รัฐธรรมนูญตามที่ทรงเรียกร้อง สำหรับบางคนการเรียกร้องนี้ยังเร็วเกินไป แต่โชคดีที่ในมุมมองของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ก่อนๆในประวัติศาสตร์ไทยโดยเฉพาะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 และพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 ประเทศไทยยังไม่พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงนี้ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสานต่อกระบวนการที่เริ่มต้นโดยพระมหากษัตริย์สองพระองค์ก่อนหน้า โดยทรงประสงค์ที่จะให้พสกนิกรชาวไทยคุ้นเคยกับระบบราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญแบบตะวันตก และทรงพิจารณาความเป็นไปได้ในการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองให้เหมาะสมกับประชาชนในเวลาที่เหมาะสม พระองค์ทรงเชื่อว่าความพร้อมของประชาชนเป็นกุญแจสำคัญในการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว เพียงแต่รอเวลาที่เหมาะสมเท่านั้น เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม พ.ศ. ศาลา 2475 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงลงพระปรมาภิไธยรัฐธรรมนูญฉบับแรกของประเทศไทย นับเป็นการสิ้นสุดการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ที่ยาวนานกว่า 700 ปีของประเทศไทยแม้ว่าจะมีรัฐธรรมนูญหลายฉบับมาและผ่านไปตลอดกว่าครึ่งศตวรรษ แต่แนวคิดพื้นฐานเกี่ยวกับการปกครองภายใต้รัฐธรรมนูญและราชาธิปไตยตามที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญพ.ศ. ศาลา 2475 ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง